สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ เฮลท์ตี้ ติดเกาะ by อบจ.ภูเก็ต วันนี้เราจะพาทุกคนมาอิ่มบุญ อิ่มใจ และดูแลสุขภาพในแบบองค์รวม ที่วัดแห่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดของจังหวัดภูเก็ต นั่นก็คือ วัดฉลอง หรือที่ชาวภูเก็ตเรียกกันว่า วัดชัยธาราราม วัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนทั้งท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะ แต่ก่อนที่จะพาไปอิ่มบุญกันนั้น เรามีเรื่องราวดีๆสำหรับการดูแลสุขภาพมาฝากกันค่ะ กับโครงการ PhuketHealthSandbox เป็นโครงการที่มุ่งเน้นการบริการตรวจคัดกรองสุขภาพเชิงรุก ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนในจังหวัดภูเก็ต โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า อยากให้ทุกคนรู้ทันโรค ป้องกัน ไม่ป่วย โดยเน้นการตรวจหาปัจจัยเสี่ยงของโรคต่างๆ ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่อาการจะรุนแรง ทั้งโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ภาวะซึมเศร้า และปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ซึ่งหากตรวจพบเร็ว ก็จะสามารถดูแลรักษาได้อย่างเหมาะสมและทันเวลา ซึ่งประชาชนสามารถเข้ารับบริการตรวจคัดกรองสุขภาพได้ที่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 4 แห่ง ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแหลมชั่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชิงทะเล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกะทู้ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแก้วค่ะ ที่วัดฉลองยังเป็นศูนย์รวมการเคารพบูชาของชาวภูเก็ต เพราะเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงพ่อแช่ม และหลวงพ่อช่วง สองพระสงฆ์ผู้ได้รับความเคารพอย่างสูงจากชาวบ้าน เนื่องจากท่านใช้ทั้งความรู้ด้านแพทย์พื้นเมือง ในการช่วยเหลือผู้คนและชุมชนในสมัยก่อน วัดฉลองหรือวัดชัยธาราราม สร้างขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 และต่อมาได้รับการขยายพัฒนาจนมีสถานะเป็นวัดสำคัญของจังหวัดภูเก็ต ที่นี่เป็นวัดที่มีความสำคัญทั้งด้านศาสนาและวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ต โดยถูกยกย่องว่าเป็นวัดที่ใหญ่ และมีผู้เข้าชมมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตค่ะ และการที่เราได้มาทำบุญที่วัดฉลอง เป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อความสงบใจ และเสริมความคิดเชิงบวกในชีวิต ด้วยการถวายเครื่องสักการะ ธูปเทียน ดอกไม้ และแผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่น ซึ่งเป็นการปล่อยวางความเครียด และช่วยให้จิตใจเบิกบานขึ้นค่ะ หนึ่งในวิธีที่ผู้คนมาที่วัดเพื่อดูแลสุขภาพจิตกันอย่างลึกซึ้งนั้น ก็คือการนั่งสมาธิ ที่นี่คุณจะได้พบกับมุมที่สงบเงียบ และสามารถปล่อยจิตใจให้ว่างจากเรื่องกังวลต่างๆ ของวัน การนั่งสมาธิไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังมีผลดีต่อสุขภาพจิตและร่างกายด้วย เพราะจะช่วยให้จิตใจสงบ และมีสมาธิที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ และวันนี้เราได้พาทุกท่านมาอิ่มบุญกันที่วัดฉลอง ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีประวัติยาวนานเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่ช่วยให้เราได้หยุดคิด หยุดพัก และเติมพลังใจให้กับตัวเอง หากคุณใส่ใจสุขภาพทั้งกายและใจแบบครบถ้วน ก็อย่าลืมมาตรวจคัดกรองสุขภาพกันกับโครงการ PhuketHealthSandbox กันนะคะ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มจากตัวคุณเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Healthy ติดเกาะ by อบจภูเก็ตในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ